หารแม้กระทั่งเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ถ้าเป็นพระครูสัญญาบัตรเป็นพระราชคณะเป็นพระปริญญาท่านก็มีสิทธิ์ขอเพลิงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าเป็นกรณีพิเศษนะครับก็จะได้แก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมือง ก็มีสิทธิ์ที่จะขอ เพลิงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตัวของท่านก็มีสิทธิ์จริงแต่ก็คงไม่ได้ขอฮะ ของคุณครูนครสมบูรณ์ เรียบร้อยขอเรียนเชิญท่านยืนอยู่บริเวณตรงนั้นสักครู่เพื่อรอพระสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลจนจบ จบแล้วขอเรียนเชิญท่านกลับไปนั่งอย่างที่เดิม ท่านที่สองเรียนเชิญคุณโกวิทธรรมานุชิต อดีตสส จังหวัดอุบลราชธานี อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเรียนเชิญครับ รายที่สามเรียนเชิญผอ.สัมพันธ์พิริยะดำรงกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง และรายที่สี่ครับ เรียนเชิญผอ.ประดิษฐ์จันแสงต่ออดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัย เรียนเชิญทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ โอกาสนี้กระผมขอนิมนต์พระคุณเจ้าหลวงพ่อวัดบ้านจวก หลวงพ่อวัดสุขสวัสดิ์ หลวงพ่อวัดจองคำและพระคุณเจ้าวัดศรีล้อมสี่รูปนิมนต์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล นิมนต์ครับ ลำดับต่อไป จะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุล ในชุดที่สองจำนวน4ไตร ขอได้รับเกียรติจากผู้มีเกียรติจำนวน4ท่านดังนี้ ไตรที่1เรียนเชิญคุณเพลินสุขคำวังเรียนเชิญครับ ไตรที่2เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ประสิทธิ์ เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ประสิทธิ์ศิลป์ ชมสหายอดีตผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ไตรที่3เรียนเชิญพลเอกเกษมสุขตาคำ อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกลาโหมครับ และไตรที่4เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์เล็กแสงมีอานุภาพ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเรียนเชิญทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ โอกาสนี้กระผมขอนิมนต์พระคุณเจ้าจำนวน4รูปนิมนต์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล นิมนต์4รูปครับ ลำดับต่อไป จะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่3จำนวน4ไตร ขอได้รับเกียรติจากผู้มีเกียรติจำนวน4ท่านดังนี้ ไตรที่1เรียนเชิญ คุณสกลทักแก้วพันธ์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัย ไตรที่2เรียนเชิญคุณวิไลพรคำพิละวงศ์ รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัย ไตรที่3เรียนเชิญอาจารย์พิภพณลำปาง และไตรที่4ครับเรียนเชิญอาจารย์นิวัฒน์มังคโรดม4ท่านเรียนเชิญทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ และโอกาสนี้กระผมขอนิมนต์พระคุณเจ้าจำนวน4รูป นิมนต์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล นิมนต์4รูปครับ บัดนี้ การทอดผ้าไตรบังสุกุล จำนวนทั้งหมด 12 ไตร ได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติซึ่งเป็นผู้อาวุโส เป็นดารัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดลำปางประธานสงฆ์ และพระสงฆ์เถรานุเถระทุกรูปที่เคารพอย่างสูง กราบเรียน ท่านสสไพโรจน์โล่สุนทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปาง และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยประธานในพิธี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน โอกาสนี้กระผมนายพงศธรหน่อทอง ข้าราชการบำนาญ สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ทำหน้าที่พิธีกรดำเนินพิธีการในวันนี้ ขออนุญาตดำเนินพิธีการตามกำหนดการพระราชทานเพลิงศพของคุณครูนครสมบูรณ์ณบัดนี้ครับ กำหนดการลำดับต่อไปนี้จะเป็นการอ่านหมายรับสั่ง และกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตามลำดับ กระผมขอเรียนเชิญ คุณกอบกิจธรรมานุชิต รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตมหาสารคามเรียนเชิญณบัดนี้ครับ
หมายรับสั่งที่ 13020 สำนักพระราชวัง 10 พฤศจิกายน 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายนครสมบูรณ์ ทวิติยาภรณ์ช้างเผือก ทวิติยาภรณ์มงกุฎไทย ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ เมรุสุสานพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง วันพุธที่ 10 พฤศจิกายน 2564 เวลา 16.00 น.ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานหีบทอง ลายสลักประกอบศพ ณ ศาลาบำเพ็ญบุญวัดสุขสวัสดิ์ วันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 เวลา 12.30 น.เชิญหีบศพขึ้นรถยนต์ จากศาลาบำเพ็ญบุญวัดสุขสวัสดิ์ ไปยังเมรุสุสานพระบาท หยุดรถเชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา 13.30 น.พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ นายนคร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายนครสมบูรณ์ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นพ้น ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนและวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถี ถึงดวงวิญญาณของ นายนครสมบูรณ์ ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่ง ในวาระสุดท้ายของชีวิต ข้าพระพุทธเจ้า ครอบครัวสมบูรณ์ ขอพระราชทาน กราบบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจักเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลสืบต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวสมบูรณ์
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ คุณครูนครสมบูรณ์ ท่านได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ 92 ปี เป็น 92 ปีที่ยาวนาน 92 ปีที่มีเรื่องราวให้กล่าวขาน 92 ปีที่มี ภาพแห่งคุณงามความดีให้ลูกหลาน ให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้ระลึกจดจำมากมาย อาทิ ท่านได้รับพระราชทานเหรียญสดุดีครูอาวุโส ของกรมสามัญศึกษา ได้รับ ประกาศนียบัตรให้เป็นพ่อตัวอย่าง ได้รับการยกย่องเป็นผู้ทรงคุณค่าทางการกีฬา จากการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง และเป็นผู้มีผลงานแก่วงการศึกษา การกีฬา ศาสนา สังคม สาธารณกุศล นานาประการครับ วันนี้ท่านเจ้าภาพได้ประมวลรวบรวมเอาภาพแห่งคุณงามความดีของคุณครูนครสมบูรณ์ในรูปของชีวประวัติมาอ่านเสนอต่อผู้มีเกียรติทุกท่านเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชนสืบไป โอกาสนี้ ผมขอเรียนเชิญ อาจารย์ดร.ทานทิพย์หัวนา อาจารย์ประจำคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตลำปางเป็นผู้อ่านประวัติ กราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางพันทิพย์ หัวนา ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพ ให้เป็นผู้นำเรียนประวัติของคุณครูนครสมบูรณ์ เพื่อเป็นเกียรติและเป็นอนุสรณ์แก่ผู้วายชนดังนี้ คุณครูนครสมบูรณ์ เป็นชาวจังหวัดลำปาง มีบิดาชื่อคุณพ่อสมสมบูรณ์ มารดาชื่อคุณแม่น้อยสมบูรณ์ มีพี่น้องในครอบครัวรวมจำนวน 9 คน โดยคุณครูนครสมบูรณ์ เป็นบุตรคนที่ 3 ของครอบครัว ชีวิตครอบครัว คุณครูนครสมบูรณ์ สมรสกับนางสมศรีสมบูรณ์ สกุลเดิมแซ่หว่อง เมื่อปีพุทธศักราช 2500 มีบุตรธิดาจำนวน 4 คน ดังรายนามต่อไปนี้ ลำดับที่ 1 นางศิริรัตน์ บรรณโสภิต สมรสกับนายชวริต บรรณโสภิต มีบุตรจำนวน 1 คน ลำดับที่ 2 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดารารัตน์ธรรมานุชิต สมรสกับนายกอบกิจธรรมานุชิต มีบุตรจำนวน 2 คน ลำดับที่ 3 นายประภาสสมบูรณ์ สมรสกับนางเกตวดีสมบูรณ์ มีบุตรีจำนวน 3 คน และลำดับที่ 4 นางเบญจรัตน์สมบูรณ์ ประวัติการศึกษา คุณครูนครสมบูรณ์ ในวัยเด็ก บิดามารดาตั้งชื่อให้ว่าเด็กชายอินจันทร์สมบูรณ์ เข้าศึกษาในโรงเรียนแห่งแรกคือ โรงเรียนวัดสวนดอก ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พอจะขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดสวนดอกได้ยกเลิกไป เลยย้ายไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเทศบาล 4 จนสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา จากนั้นได้ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 6 ที่โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย ในระหว่างการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา คุณครูนครสมบูรณ์ มีความสามารถในการเล่นกีฬาหลายประเภท โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล จนได้เป็นตัวแทนร่วมทีมของโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย และทีมลำปางผสม ตั้งแต่อายุ 18 ปีเป็นต้นมา ในขณะที่กำลังศึกษาในชั้นเตรียมอุดมศึกษาชั้นปีที่ 2 คุณครูนครสมบูรณ์ได้รับทุนไปศึกษาต่อที่โรงเรียนฝึกหัดครูพละศึกษาที่พระนคร ท่านศึกษาในโรงเรียนฝึกหัดครูพละศึกษา หลักสูตร 5 ปี จนจบหลักสูตรในปีพุทธศักราช 2497 ได้วุฒิการศึกษาพละเอกเป็นรุ่นแรก ขณะที่กำลังศึกษา มีหน่วยงานหลายหน่วยงานมาติดต่อขอให้ท่านไปร่วมงาน ซึ่งท่านได้ปฏิเสธ และตัดสินใจกลับมาเป็นครูผู้สอนนักเรียนที่บ้านเกิดของท่านคือจังหวัดลำปาง ประวัติการทำงาน ในปีพุทธศักราช 2498 คุณครูนครสมบูรณ์ ได้รับบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการในตำแหน่งครูที่โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดชาย ขณะรับราชการ คุณครูนครสมบูรณ์ มีจิตวิญญาณความเป็นครูสูงมาก ท่านเป็นผู้ให้ความรู้ ให้ประสบการณ์ ให้ความรัก ให้ความเป็นกันเอง แก้ปัญหาต่างๆ จนทำให้มีความรัก ความผูกพันกับลูกศิษย์อย่างแน่นแฟ้น ระหว่างรับราชการ ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และลูกศิษย์ทุกคนจะมองว่าท่านเป็นข้าราชการที่มีความรับผิดชอบต่องาน มีความซื่อสัตย์ รักในหมู่คณะ โอบอ้อมอารี คุณครูนครสมบูรณ์ รับราชการจนถึงปีพุทธศักราช 2533 เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย รวมเวลารับราชการ 35 ปี ประวัติด้านกีฬา ระหว่างที่ศึกษาในโรงเรียนฝึกหัดครูพละศึกษา คุณครูนครสมบูรณ์ ได้เป็นประธานแผนกกีฬาของโรงเรียนฝึกหัดครูพละศึกษา และเป็นนักกีฬาตัวแทนของโรงเรียนหลายกีฬา โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล ซึ่งตำแหน่งที่เล่นประจำคือตำแหน่งหน้าซ้าย ท่านเป็นคนถนัดขวาแต่ชอบเล่นเท้าซ้ายจนเล่นได้ดี ในปีพุทธศักราช 2497 ประเทศเขมรหรือกัมพูชาในปัจจุบัน ได้มีหนังสือเชิญทีมฟุตบอลชาติไทย ไปร่วมแข่งขันเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรี ประเทศไทยจึงมีการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติจากหลายๆสโมสร ซึ่งคุณครูนครสมบูรณ์ เป็นตัวแทนจากสโมสรพละศึกษา ได้เข้าร่วมคัดตัว และติดเป็นทีมในทีมชาติไทย ได้ไปเข้าร่วมแข่งขันณประเทศกัมพูชา ซึ่งถือเป็นการแข่งขันในระดับนานาชาติ ครั้งแรกของฟุตบอลทีมชาติไทย เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ หลังจากได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูในปีพุทธศักราช 2498 ท่านได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามลำดับ จนถึงปีพุทธศักราช 7 ท่านได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขั้นสูงสุดที่สูงขึ้นบ้าง แต่เสมือนเป็นเรื่องธรรมดาของวัยที่สูงขึ้น จนกระทั่งในวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2564 ท่านเริ่มมีอาการเสียการทรงตัวเล็กน้อย คือยืนและนั่งตรงปกติไม่ได้ แต่อาการดังกล่าวหายไปใน2 วัน ต่อมาท่านเริ่มรับประทานอาหารได้น้อยลง จนกระทั่งเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 หน่วยเยี่ยมบ้านของโรงพยาบาลศูนย์ลำปาง ได้มาเยี่ยมและแนะนำให้พาท่านไปดูแลที่โรงพยาบาล เนื่องจากท่านมีอาการไข้สูง ลูกๆจึงทำตามคำแนะนำ แต่อาการของท่านก็ไม่ดีขึ้น นอนรักษาอาการที่โรงพยาบาล 5 วัน หมอได้แจ้งอาการให้ทราบณขณะนั้นว่า ท่านมีน้ำเลือด และมีน้ำเหลือง
โอกาสนี้เราขอนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระจินดารัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดลำปางพิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุล นิมนต์หลวงพ่อด้วยความเคารพครับ
เป็นยังไง ดู เป็นที่สอง คือ แต่ว่า ต้องบวกจำนวน บวกมาเรื่อยๆ
ขณะนี้ประธานในพิธีกำลังจุดเพลิงพระราชทานเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านยืนขึ้นครับ อย่างเรียบร้อยและก็ดีงาม ในนามของท่านเจ้าภาพก็ขอถือโอกาสนี้กราบขอบคุณท่านสสไพโรจน์ โล่สุนทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางและอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งขอกราบขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นระดับผู้บริหารสถานศึกษา เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็ดี เป็นญาติสนิทมิตรสหาย หลายหมู่บ้าน หลายชุมชน หลายองค์กร หลายหน่วยงาน หลายสถานศึกษา ที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ จนจบเรียบร้อยดีงามทุกประการครับ หากมีสิ่งหนึ่งประการใดตรงไหนขาดตกบกพร่อง เจ้าภาพก็ขอประทานอภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่างานเยอะแขกก็มีเยอะ บางครั้งบางทีอาจจะต้อนรับไม่ทั่วไม่ถึง ก็ขอประทานอภัยด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถือว่าเรียบร้อยมากๆ 99.99% นะครับ ถ้าจะให้เต็มก็เหลืออีกนิดหนึ่ง ก็ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เป็นธรรมดาของงานใหญ่นะครับ โอกาสหน้านะครับ ก็คิดว่าก็ขอให้ท่าน ได้ มีส่วน ในการ มาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ ให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญนะครับ ให้เป็นผู้ที่มีอายุยั่งยืนนานร้อยการฝน วันณะงามเลอเลิศประเสริฐศรี สุขะทุกทิพาและราตรี ภาละดีเยี่ยมยอดตลอดกาล เดินทางเข้าออกก็ขอให้ปลอดภัย ค้าขายสิ่งใดค้าง่ายขายคล่อง เงินทองพูนทวีมั่งมีสีสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย นะ โควิดก็ขอให้ห่างไปไกลๆ อย่าได้มาใกล้ นะครับ อย่าได้มาซ้ำเติมกัน นะครับ หลังจากที่เงียบเหงามานาน วิดการวิดงานไปเยอะ ตอนนี้คนลำปางเริ่มจะคึกคักคักคึกกันนะ <laughs> อากาศก็หนาวนะครับ สาวๆก็มีงานแต่งต่อจากนี้ฮะ ก็จะมีงานแต่งที่โรงแรม แต่งที่บ้าน แต่งที่นะภัตตาคาร นะครับ ก็ขอให้ท่านได้สมหวังในความรักนะครับ ขอให้ท่านเจริญในหน้าที่การงาน ขอให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับกับผมนะครับ คนพูดใหม่ นะครับ ก็ขอ ขอบพระคุณเจ้าภาพในงานนะครับ ที่ ไว้วางใจกับผมมาเป็นพิธีกรตลอดงาน ตั้งแต่ภาคกลางคืนถึงกลางวัน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าภาพเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้เกียรติกับผมพงศธรทองเป็นพิธีกรตลอดงาน โอกาสหน้าถ้าท่านมีงานไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ผมไปถึง